สวัสดีครับผม
สอนอยู่ที่ไหนฮะ
ฝึกสอนจบที่โรงเรียนสารคามพิษครับจังหวัดมหาสารคามครับผม
ฝึกสอนวิชาอะไรอะคะ
วิชาคอมพิวเตอร์ครับ พี่ต้นหอมสะดวกให้ลงวินโดว์ที่บ้านไหมครับ
อุ้ย ลงได้หมดเลยค่ะโมดงโมเดมโมเดสอะไรเอามา
โมเด็มโมเด็ม
อ๋อโมเด็มอย่างเดียว
ดูแล้วตอนนี้คุณก็นี่มีหนี้มีสินอยู่ไหมครับเนี่ย
ไม่มีครับมีแต่หัวใจที่บริจาคครับ
ไม่มีผมไปศึกษาไปหาข้อมูลมาแล้ว
อ๋ออะไรมีอะไรคะมีอะไรคะ
อยู่ตอนนี้นะฮะเฉพาะค่าบ้านที่สามงวด
เฮ้ย
ค่ารถที่หกงวด
อุ้ย ค่าบ้านค่ารถนี่พี่ไปรู้ของเขาได้ไงนี่ของเขาเหรอเนี่ย
ของเขาเอง เออ
ถ้าวันนี้ได้เงินจากทางรายการจะไปทำอะไร
อ่าผ่าตัดหัวเข่าให้คุณแม่ครับ
เฮ้ย
คุณแม่เป็นอะไรครับที่หัวเข่า
คุณแม่เกิดอุบัติเหตุครับรถชนนะครับ
นี่ลูกกตัญญู
ค่ะ
เออนะครับโอ้เพราะฉะนั้นทำให้เต็มที่นะเป็นกำลังใจให้คุณก๊อต
บ่แม่นมาวันละก็บ่ได้ใจนางวันแห่ลงดังก็ดักใจนางไว้บ่ได้ เฮ็ดที่ปานใด เฮ็ดที่ปานใดเจ้าก็บ่หัวซา นั่งห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของเจ้าบ่เคยมองอย่างสาก็บ่อยากไกล หักเจ้าหลายหักเจ้าหลายได้ยินบ่ เป็นจึงใดนอความหัก ปานถือกับดักหักหัวใจ ติดกับดักหักคนเดียว ออกบ่ได้ โอ้ยบ่แม่นมาวัดแล้วก็บ่ได้ใจนางวันแห่ลงดังก็ดักใจนางไว้บ่ได้ เฮ็ดที่บ้านใด เฮ็ดที่บ้านใดเจ้าก็บ่หัวซา นั่งห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของเจ้าบ่เคยมองอย่างสากก็บ่อยากไกล หักเจ้าหลายหักเจ้าหลายได้ยินบ่
นะฮะคุณต้นหอมฟังแล้วเป็นไงครับ
อุ้ยไม่ต้องฝึกอะไรแล้วค่ะเพราะว่าเสียงใหญ่มาก
เสียงใช่ไหมคะ
ทำไมเสียงทำไมคุณไม่มองแบบหน้าอะไร
อ๋อเหรอคะคือมองโดยรวมเผื่อว่าปั้นน้องเขาเป็นศิลปินเพราะรู้สึกว่าเข้าโซนรับเงินเนี่ยห้าห้าพันยังน้อยไปเลยเสียงระดับนี้หน้าตาระดับนี้น่าจะเข้าโซนรับเงินแล้วได้รับห้าหมื่นไปเลยนะคะเนี่ย
ได้ เดี๋ยวนะได้สี่หมื่นห้ามาจากไหนครับ
ก็บอสคะ
เอานึกว่าคุณจะให้เองอ๋อ
ไปประกงประกวดที่ไหนแล้วไหมครับ
ไม่ไม่เคย
ไม่เคยเลยเหรอ
ที่นี่ที่แรกครับ
ที่นี่ที่แรก
ที่แรกเลย
เหมือนกับคุณครูเลยอะ
โอ้โหนี่ถือว่าครั้งแรกเลย
ครั้งแรกนี่แล้วครั้งแรกมาแล้วเดี๋ยวพอไปยืนด้วยกันไม่ใช่ให้จีบกันแลกไลน์กันนะคะไม่ได้
นะไม่ได้นะ
ไม่ได้
ตอนนี้หัวใจอยู่พี่ต้นหอมแล้ว
นี่ อ๋อชอบของสกปรกก็ไม่บอกเราอะ
อะไรไม่สกปรก
อ๋อสะอาดสะอาด
สเปคสาวๆเป็นยังไงคะ
ประมาณพี่ต้นหอมก็ได้นะครับ
เหรอชอบพวกวัตถุโบราณเหรอ
เฮ้ย รุ่นคลาสสิก
อ๋อคลาสสิกคลาสสิก
คลาสสิก